สวัสดีค่ะเด็กๆกลับมาพบกับคุณครูเบนในคลาสศิลปะอีกแล้วนะคะ เด็กๆคะสภาพอากาศวันนี้เป็นอย่างไรบ้างคะ ใช่แล้วค่ะร้อนใช่ไหมคะเอ๊ะแล้วเด็กๆทราบหรือไม่คะว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าชนิดใดที่ทำให้เด็กๆรู้สึกเย็นขึ้น ใช่แล้วค่ะพัดลมนั่นเองและกิจกรรมที่เราจะทำวันนี้นะคะก็มีชื่อว่าพัดลมเครื่องโปรดค่ะให้เด็กๆหยิบอุปกรณ์ชุดนี้ขึ้นมาเลยค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปทำกิจกรรมกันเลยดีกว่าค่ะไปกันเลย
ในขั้นตอนแรกนะคะ ให้เด็กๆใช้กรรไกรตัดชิ้นส่วนของพัดลมก่อนค่ะ เอ๊ะ ตอนนี้เด็กๆใช้กรรไกรกันคล่องหรือยังเอ่ย สุดยอดไปเลยค่ะ ซึ่งในขั้นตอนแรกของการตัดนะคะ คุณครูเบนก็จะตัดกระดาษให้มีขนาดพอเหมาะที่คุณครูเบนจับแล้วถนัดมือค่ะเด็กๆ จากนั้นก็ดำเนินการตัดตามเส้นกรอบของรูปได้เลยค่ะ เมื่อเด็กๆตัดเสร็จแล้วก็จะได้ชิ้นส่วนของพัดลมออกมาเป็นสองชิ้นนะคะ จากนั้นเราจะนำเขาติดลงไปบนใบงานค่ะเด็กๆ ให้เด็กๆทากาวบางๆลงไปบนชิ้นส่วนได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะก็ให้เด็กๆติดภาพชิ้นส่วนลงไปบนใบงานค่ะ ใช้นิ้วนะคะลูดไปรอบๆชิ้นส่วนค่ะเด็กๆจะได้ไล่อากาศ ซึ่งจะทำให้ภาพของเด็กๆติดลงบนกระดาษมากขึ้นค่ะ เย้ เสร็จแล้วล่ะค่ะเด็กๆพัดลมของเรา แต่เอ๊ะ โจทย์ยังบอกให้เด็กๆวาดภาพออกแบบพัดลมใช่ไหมคะ ลงมือทำได้เลยค่ะ สู้ๆนะคะ และหลังจากที่เด็กๆวาดภาพเสร็จแล้วนะคะ ก็ลงมือระบายสีได้เลยค่ะ พัดลมของคุณครูเบนมีใบพัดเป็นรูปหัวใจทั้งหมดสี่รูปค่ะ นอกจากนี้นะคะ พัดลมของคุณครูเบนยังปรับระดับได้ถึงหกระดับทีเดียวค่ะเด็กๆ ที่สำคัญพัดลมของคุณครูเบนมีรีโมทด้วยนะคะ เด็กๆ สามารถสั่งงานจากทางไกลๆได้เลย เอ๊ะ แล้วพัดลมของเด็กๆล่ะคะ เป็นอย่างไรบ้างนะ
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆกิจกรรมพัดลมเครื่องโปรดไม่ยากเลยใช่ไหมคะเด็กๆคะคุณครูเบนอยากฝากให้เด็กๆนะคะปิดพัดล มหลังใช้งาน แล้วก็ให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยถอดปลั๊กไฟด้วยนะคะ เพื่อเป็นการประหยัดพลังงานค่ะสำหรับวันนี้คุณครูเบนต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ